ตัวนี้จะถอดรางน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่า รางน้ำเขาจะเป็นแบบปั้มโครงกับเพจไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ยกล้างเอา วันนี้เราจะมาถ่ายทำการถอดล้างแอร์ Haier Inverter นะคะ ได้ฝาโครงลงมาแล้วค่ะ โอ้ฝุ่นเยอะมาก
ต่อไปก็จะถอดตัวนี้ครับ
ตัวต่อไปอะไรคะช่าง
ต่อไปก็ถอดแผ่นกริล ต่อนิ้วแปะ ไม่งั้นฉีกแล้วมันจะโดนจะหัก
ถอดยังไงอ่ะ กดลง
ใช่ มันเล่นยิงปืนตอนเด็กนะ ประกบแล้วก็
อ๋อ มันขึ้น
มันจะได้ไม่หักต้องงัดแรงพร้อมกัน
มี3อัน
สามอัน ออกแรงไม่เท่ากันมันจะ เบี่ยงไปทางใดทางหนึ่งได้ ดูนี่ เป็นคนนะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะถอดโบฮะ
เอาลงล่างลูกจะอย่าไปใส่
เดี๋ยวจะถอดกรงกระรอกนะครับตัวนี้โพรงกระรอก
เอาลงขึ้นแล้ว
ตัวนี้เป็นรางปั๊มนะครับ ต้องคลายน็อตฝั่งทางด้านซ้ายออกก่อน เสร็จแล้วเราก็จะต้องยก ตัวนี้ขึ้นแล้วก็สไลด์ข้างนะครับ ฝั่งมุมขวาก็จะมีช่อง มีเกลียวปล่อยตัวหนึ่งนะครับด้านนั้นด้านในเนี่ย นี่ฮะเกลียวปล่อยตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้หัวแฉกนะครับตัวนี้ คลายออก ฝืดเชียว
ถอดอะไร
จะถอดโพรงกระรอก มันจะเป็นหัวแฉกนะฮะ คลายนี้คลายแล้วขยับดูขยับได้แล้วก็จะ ยกฝั่งซ้าย ยกฝั่งซ้ายขึ้นมา แล้วก็ถอดบูท กดกระรอกครับ แล้วก็ จะออกแล้วครับ ยกขึ้น สไลด์ออกมา เข็มข้างนะ แต่จะออกได้นะ ค่อนข้างถอดลำบากนิดนึงครับรุ่นนี้ เดี๋ยวถอดได้
โอ้โหดู ฝุ่น ป๊าด เยอะเลยอ่ะ อ่ะอ้วน
ดูข้างใต้นะครับ ตอนถอดมา ด้านใน นี่ครับใต้แผง เดี๋ยวเราก็จะล้างด้วยน้ำยา F11 นะครับ แล้วก็ฉีดบนฉีดล่างให้ลูกค้านะฮะ
ตัวนี้ก็เป็นผ้าในตำนานนะ ใส่ยากไหม
ยกกลาง เสียบ ล็อก เสร็จแล้ว น้ำไม่กระเด็นนะ เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ เขาปล่อยทิ้ง ปล่อยลงไปได้เลย แล้วเราก็สุบเข้าไปครับ เป็นอันเสร็จ
อ๋อ อันนี้จะเป็นตัวแผ่นฟิลเตอร์นะคะ ฝุ่นหนามากเลยอ่ะ ถึงว่ามันไม่ค่อยเย็น
เสร็จแล้วก็เป็นการลงน้ำยาฮะ น้ำยาล้างฟินคอย เป็นน้ำยา F2 นะครับ ที่ใช้ประจำกัน
นี่พระเอกของเรา น้ำยาล้างแอร์ F2 นะคะ ดีสเกลล่า ตัวนี้ช่างนอนน้อยใช้มา 7-8 ปีแล้วนะคะ ใช้ดีมาก ไม่เคยเปลี่ยน ไปใช้ตัวอื่นเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ใช้ล้างฟินคอยแอร์ได้ดีมาก ดึงคราบฝังแน่นได้ดีค่ะ ดีกว่าเราล้างน้ำเปล่านะคะ ตัวนี้จะเป็นแกลลอนนะคะ ทรงสี่เหลี่ยม มีฝาเปิดปิดเกลียวแน่นสนิทค่ะ ตัวนี้ ฝาถังของเขาหนามากนะคะ ไม่ต้องกลัวแตก จัดส่งได้สบายเลยค่ะ ก็ ขนาด 20 กิโลกรัมนะคะ หรือว่า ถ้าเป็นปริมาณก็ได้ 25 ลิตรนะคะ ตัวนี้ใช้ได้นานค่ะ ใช้คุ้มเลย 3-4 เดือนก็ยังไม่หมด เพราะว่าสามารถผสมน้ำได้นะคะ ในอัตราส่วนที่ เราต้องการนะคะ ขึ้นอยู่กับความสกปรกของแอร์นะคะ
ก็พรมให้ทั่วๆนะครับ แล้วก็มาล้างกัน
ตัวนี้จะเป็นรหัส HSU09VNS นะคะ 9,374 BTU ก็ค่าไฟอยู่ที่ 6,745 บาทต่อปี ทาอะไรอ่ะ
ทาจระบือ
หืม
จระบือ
อ๋อจระบือ
จระบี ทาจระบี ใช่จระบี งั้นเราใส่
ตัวนี้จะถอดรางน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่า รางน้ำเขาจะเป็นแบบปั้มโครงกับเพจไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ยกล้างเอา
ต้องถอด ฝา ไม่งั้นทำความสะอาด ลำบากต้องถอดออก มีล็อกด้านบน3จุด กดซ้าย กดขวา กดตรงกลาง เข้าละ
ถ้ากดใจอ่ะ
กดใจ กดใจใช่เลย
ก็ว่าอยู่น้องเขาจะปล่อยให้มันนานขนาดนั้นนะ โอ้ยื่นมา วางให้ก็ได้ มาผู้ช่วยของเรา มา ทำไมอีกแล้ว ไงบานสวิงอะ
สวิงจะใส่มุมขวาก่อนนะครับ มุมขวาเนี่ย เราก็จะสุบเข้าไป ฝั่งขวา
อ๋อ
เสร็จแล้วเรา จะโก่งลง ถ้าอย่างนี้ไม่เข้าเราจะโก่งนี้ก่อน
อ๋อคล้ายๆบิดมัน
โก่ง ใช่ประคองแล้วโก่งนะแต่ถ้าเราหักลง นี้ไม่ได้ต้องประคองด้วย แล้วก็ง้างฝั่งนี้เข้า ฝั่งนี้ก่อนได้ มันจะเข้าทั้งสองฝั่ง นี่ เป็นแผ่นกรอง ปึ๊บ ใส่นี้ก่อน ขึ้นข้างบนแล้วใส่ยา ขวา ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว เช็ดอีกรอบหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวยกเบรกเกอร์ขึ้นเลยค่ะ test แอร์
ไม่ใช่
รอให้ บานสวิงมันพับขึ้นสนิทก่อนนะคะ แล้วเราก็กดรีโมท
ติดแล้ว
อ้าว ไอ้อ้วน โอ้เป็นไงบ้างเปิดแอร์แล้วนะ เย็นเจี๊ยบเลย เอาเบิ้ลเย็นพ่อ
ก็เย็นแล้วครับ ตอนนี้ แอร์ก็กำลังทำงานนะครับ ส่วนการล้างของอินเวอร์เตอร์ของ Haier นะครับ ก็จะการถอดกรงกระรอกก็จะต้องสไลด์ออกด้านข้าง เพราะว่า รางน้ำเขาเป็นแบบปั๊มนะครับ ก็ลักษณะของโครงแอร์ที่เป็นแบบปั๊มก็คือราคามันก็จะ ถูกลง เนื่องจากไม่ต้องฉีดพลาสติกหลายรอบก็คือฉีดครั้งขึ้นโครงครั้งเดียวก็ได้ทั้งรางน้ำด้วย แต่ว่าการล้างก็คือต้องยกสไลด์ออกด้านข้างนิดนึง แล้วก็พวกแผ่นกริลทิศทางลมก็ต้องถอดออกด้วยนะครับ ดังนั้นพอเราปล่อยแรงดันของ น้ำผ่านไปเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเสียหายได้นะครับ
อืม
แล้วก็การทำความสะอาดมันก็จะ ทำความสะอาดได้ดีขึ้น และสะอาดขึ้น โอเคครับ
แล้วเราผู้ช่วยล้างโครงล้างยากไหม
ล้างยากครับ
ยากตรงไหนอะ
เรื่องใหญ่ยังไง
ไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงินเลยล้างยาก
เลยล้างยาก
อ๋อ ถึงว่า <laughs> หน้าตาวันนี้ไม่ happy
งั้น
ฝาก
ของงั้นพ่อก็ล้างยากทั้งนั้นอ่ะตัวนี้ล้างยากมากเลยพ่อก็ไม่ได้เงิน
อย่าลืม เพราะว่าล้างทีเสร็จ2 ชั่วโมงอะ
ตัวนี้ก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ ถ้าเป็นรุ่นนี้ชั่วโมง45 นาทีถึง1 ชั่วโมง
ใช่ใช่
เอาฝากอะไรนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีเงิน ไม่งั้นผมจะทำงานไม่ได้
ก็เลยหน้าตาห่อเหี่ยวเลย
ผมเครียด
เครียดคิดเรื่องเงิน
หน้าเงินกันทั้งนั้นเลยบ้านเนี่ย
ชีวิตเราต้องดำรงอยู่ด้วยเงิน อ่ะพอเก็บบันไดแล้ว
เก็บ